เมื่อไม่นานมานี้ทาง Gartner ได้ทำการปรับปรุงการคาดเดาปริมาณการจำหน่ายอุปกรณ์พกพาประจำปี 2015 ใหม่อีกครั้ง เป็นทุกอุปกรณ์รวมกันสามารถที่จะทำยอดขายได้ 2.5 พันล้านเครื่องทั่วโลก โดยอุปกรณ์พกพาในที่นี้หมายรวมไปถึง PC รูปแบบต่างๆ และแท็บเล็ต รวมไปถึงโทรศัพท์เคลื่อนที่ทุกชนิด ซึ่งยอดการคาดเดาใหม่นี้หากเปรียบเทียบกับเมื่อปี 2014 ที่ผ่านมาแล้ว จะพบว่ามียอดขายรวมกันโตขึ้นถึง 1.5% นี่ถือว่าเป็นครั้งแรกตั้งแต่ปี 2010 เลยก็ว่าได้ ที่ผู้บริโภคนั้นใช้จ่ายเงินในการซื้ออุปกรณ์พกพาต่างๆ น้อยกว่าในทุกๆ ปีที่ผ่านมา Gartner คาดว่าผู้บริโภคจะใช้จ่ายเงินกันอยู่ในช่วง 20.6 ล้านล้านบาท ซึ่งน้อยกว่าในปี 2014 อยู่กว่า 5.7% เหตุผลที่เป็นเช่นนี้ก็เนื่องมาจากราคาของอุปกรณ์พกพาเหล่านี้สูงมากกว่าเดิม รวมไปถึงค่าเงิน US ดอลลาร์ก็แข็งขึ้น แถมความต้องการทางด้าน PC ในภูมิภาคหลักๆ อย่างญี่ปุ่น รัสเซีย และยุโรปตะวันตก ลดลงมากกว่าเดิมอีกด้วย ในส่วนของการส่งออก PC ทั่วโลก ในปี 2015 ทาง Gartner นั้นคาดว่าจะลดลงถึง 4.5% มาอยู่ที่ราวๆ 300 ล้านเครื่องทั่วโลกเท่านั้น ซึ่งถือว่าเป็นการลดลงที่มากพอดู เนื่องจากว่าความสนใจใน PC ตั้งโต๊ะและ notebook แบบเดิมๆนั้นลดลง อีกส่วนหนึ่งที่ Gartner คาดเดาว่าจะลดลงด้วย คือ Ultra Mobile และแท็บเล็ต เนื่องจากว่าในภูมิภาคสำคัญๆอย่างจีนนั้น มีความอิ่มตัวกับตลาดนี้ แต่ทว่าอุปกรณ์อย่างโทรศัพท์มือถือนั้นกลับได้รับความนิยมมากขึ้น